แมลงมีหลายชนิดนะครับ อย่างเช่น แมลงปากดูด เพลี้ยไก่แจ้ และไรกำมะหยี่นะครับที่เข้าทำลายต้นพืชทำให้ต้นพืชใบหงิกใบงอแบบนี้นะครับ ฉีดพ่นไปตอนนะครับนะช่วงเย็นถึงพลบค่ำหรือตอนแดดจัดๆก็ดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหา นี่เลยครับ ต้นพืชใบหงิกใบงอ อย่างเช่น ต้นลำไยแบบนี้ และต้นพืชอีกหลายชนิดนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เกิดจากแมลงนั่นเองครับ แมลงมีหลายชนิดนะครับ อย่างเช่น แมลงปากดูดนะครับ แมลงปากดูดก็มีหลายชนิดเช่นกันนะครับ อย่างเช่น เพลี้ยไก่แจ้ และไรกำมะหยี่นะครับ ที่ทำให้ต้นพืชใบหงิกใบงอแบบนี้ และถ้าเราปล่อยไว้นะครับ จะลามไปทั้งต้นเลยครับ เห็นไหมครับ ทุกท่านมาดู เห็นไหมครับ ใบงอใบกลมแบบนี้เลยครับ ถ้าเราไม่เร่งรักษานะครับ อาจจะทำให้ต้นพืชเสียหายได้ด้านในเรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ พวกเพลี้ยต่างๆนะครับ และแมลงต่างๆนะครับ จะเข้าไปอยู่ด้านในนะครับทำให้ต้นพืชนะครับ เสียหายนะครับ เมื่อใบของต้นพืชปรุงอาหารไม่ได้นะครับ ต้นพืชก็ตายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องเร่งทำลายนะครับ แมลงพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ มีแนวทางดีๆนะครับ ในการแก้ปัญหาต้นพืชใบหงิกใบงอกำจัดเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันครับ ส่วนผสมในวันนี้เราหาง่ายๆนะครับ อย่างเช่นพระเอกของเราก็คือซอสพริกนะครับ ซอสพริกเราใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ และเราจะมาดูส่วนผสมในซอสพริกว่ามีอะไรบ้าง ในการกำจัดแมลงปากดูดนะครับ อย่างเช่นนะครับ จะมีส่วนของพริกนะครับ เกลือนะครับ และส่วนผสมของน้ำส้มสายชู กระเทียม รวมทั้งน้ำตาลใช้บำรุงต้นพืชก็ได้นะครับ น้ำตาลนี่นะครับ เราใช้ส่วนผสมแค่สองอย่างนะครับนะ อย่างที่หนึ่งก็คือซอสพริกนั่นเองพระเอกของเรา ส่วนผสมตัวที่สองนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำเปล่าใส่ถังฉีดพ่นนะครับ ประมาณสองลิตรนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ เราจะใช้ซอสพริกนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ เพียงเล็กน้อย นี่ครับ ใช้แค่นี้ก็พอนะครับ ที่เหลือเราก็นำไปทำอาหารหรือปรุงอาหารได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาเลยครับ ถังฉีดพ่น ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยครับ ผมบอกได้เลยนะครับนะ พืชกินใบไม้กินผลนะครับ ไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เขย่าเลยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันได้เลยครับ ผสมในนี้ก็มีแค่สองอย่างนะครับนามีซอสพริกนะครับ และน้ำเปล่าประมาณสองลิตรนะครับ เมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำมากำจัดนะครับแมลงปากดูดทุกชนิดนะครับ ที่เข้าทำลายต้นพืชทำให้ต้นพืชใบหงิกใบงอแบบนี้นะครับ ฉีดพ่นไปตอนนะครับนะช่วงเย็นถึงพลบค่ำหรือตอนแดดจัดๆก็ดีที่สุดนะครับ ถ้าต้นพืชนะครับเกิดอาการแบบนี้แล้วนะครับ เราสมควรจะฉีดพ่นติดต่อกันนะครับนะ สองถึงสาม วันต่อหนึ่งครั้ง และเราจะฉีดพ่นไปนะครับจนกว่านะครับนาต้นพืชนะครับใบจะหายหงิกหายงอหรือใบที่แบบนี้นะครับเนี่ยใบหงิกใบงอร่วงหล่นไปหมดนะครับจะเหลือใบแบบนี้นะครับนี่ ถ้าเป็นใบแบบนี้แล้วต้นพืชจะปรุงอาหารได้แต่ถ้าเป็นใบหงิกใบงอแบบนี้นะครับ นี่ครับผมบอกได้เลยว่าต่อไปต้นพืชอาจจะตายได้นะครับเพราะว่าต้นพืชใบนะครับนะไม่ได้รับอาหารเพราะว่าไม่ได้รับแสงแดดนั่นเองครับ นี่ครับฉีดพ่นไปที่ต้นพืชเลยครับ เราควรฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืชเลยนะครับ เพราะว่ามดแมลงต่างๆนะครับจะอยู่ทั่วต้นพืชนะครับจะไม่เจาะจงอยู่ตรงไหนนะครับ และคลิปนี้ท่านใดมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากผมในใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ ต้นลำไยของเรานะครับที่เราปลูกยังไม่โดนศัตรูพืชนะครับอย่างแมลงปากดูดนะครับนะเข้าทำลายเราก็ฉีดพ่นเพื่อป้องกันได้นะครับ ในการป้องกันนะครับเราจะฉีดพ่นนะครับห่างกันประมาณเจ็ดวันนะครับ นี่ครับต้นพืชเอ่อเป็นต้นลำไยต้นนี้นะครับยังไม่โดนแมลงปากดูดนะครับเข้าทำลายเห็นไหมครับใบของต้นลำไยก็ยังไม่ม้วน มะนาวใช้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับสูตรป้องกันมดแมลงตัวนี้นะครับหรือกำจัดแมลงปากดูดตัวนี้นะครับใช้ได้เลยครับ นี่ครับควรฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืชนะครับ และฉีดพ่นตอนแดดจัดๆแบบนี้จะดีที่สุดนะครับหรือว่าตอนช่วงเย็นนะครับ ต้นฝรั่งแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้สิครับป้องกันแมลงวันทองได้ดีมากแมลงวันทองส่วนมากจะมาเจาะผลฝรั่งนะครับ พริกแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้สิครับเพราะว่าสูตรนี้มีส่วนผสมของน้ำตาลผสมอยู่พืชต้องการน้ำตาลนะครับไปบำรุงเพราะฉะนั้นนะครับสูตรนี้มีน้ำตาลผสมอยู่จึงทำให้ต้นพริกงามแบบนี้เลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลยครับดูสิครับสิ่งนี้นะครับนะช่วยให้ต้นพริกหรือว่าต้นพืชทุกชนิดต้นลำไยนะครับไม่มีแมลงศัตรูพืชอย่างแมลงปากดูดนะครับและแมลงอีกหลายๆชนิดนะครับเข้ารบกวนอย่างเช่นซอสพริกเลยครับ